สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากรายวิชา TU102 ได้รวบรวมข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพื้นที่ลานกิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต เพื่อประโยชน์ใช้สอย และอำนวยความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมของนักศึกษา 1. ปรับปรุงพื้นที่โดยการทาสีใหม่ ทั้งที่นั่ง ทางเดิน และลานกิจกรรม เพื่อเพิ่มสีสันให้กับสถานที่ 2. เพิ่มตราสัญลักษณ์หรือจุดแลนด์มาร์ค เพื่อดึงดูดความสนใจของนักศึกษา 3. เปลี่ยนจากพื้นหินเป็นพื้นหญ้า และปลูกต้นไม้ทั้งไม้ยืนต้นและไม้ประดับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มีความสบายตาและร่มรื่นค่ะ 4. เพิ่มโต๊ะที่นั่งให้กับบุคลากรและนักศึกษาสำหรับนั่งประชุมคุยงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ 5. เมื่อมีนักศึกษาเข้ามาใช้พื้นที่เพิ่มมากขึ้น เราควรที่จะเพิ่มถังขยะ เพื่อลดปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ และนอกจากนี้เวทีควรเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาได้แสดงความสามารถหรือศักยภาพของนักศึกษาค่ะ ถ้าหากลานกิจกรรมนักศึกษาได้รับการปรับปรุง จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจเลยค่ะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ และแสดงความสามารถของนักศึกษา ขอบคุณค่ะ